สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยสุจิตรานนทวงษานะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการลบโดยการเอาออกนะคะ การลบโดยการเอาออกเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูสิคะว่าครูจอยมีอะไร มีถาดที่ 1 ใบนะคะ ถาด 1 ใบนี้ครูจอยมีอะไรอยู่ในถาดเอ่ย มีโดนัทชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 3 4 ครูจอยมีโดนัททั้งหมดกี่ชิ้นคะ 4 ชิ้นใช่ไหมคะ เอ๊ะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ มีเด็กๆเดินมา ครูจอยก็เลย มีเด็กๆเดินมาทั้งสองคนแบ่งโดนัทให้เด็กๆคนละชิ้นดีกว่าเนาะ ชิ้นที่ 1 ให้เด็กๆนะคะ และชิ้นที่ 2 ให้เด็กๆไปเลย เด็กๆเก็บโดนัทของตัวเอง เสร็จแล้วในถาดของครูจอยเหลือโดนัททั้งหมดกี่ชิ้นคะ 2 ชิ้นใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นว่าเดิมครูจอยมีโดนัทอยู่ที่ 4 ชิ้นนะคะ จากนั้นแบ่งให้เด็กๆที่ 2 ชิ้น ครูจอยก็จะเหลือโดนัทที่ 2 ชิ้นนะคะ ลองไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูจอยมีอะไรเอ่ย มีส้มโอ 1 ผล 2 ผล 3 ผล แล้วก็ 4 ผล ครูจอยมีส้มโอทั้งหมดกี่ผลนะ ช่วยนับหน่อย 1 2 3 4 นะคะ ครูจอยมีส้มโอทั้งหมด 4 ผลหรือ 4 ลูกนะคะ ยังไงนะ ครูจะเอาออกไปดีกว่า เนาะ วงกลมสีแดงล้อมรอบ หมายถึงว่าครูจะเอาส้มโอตัวนี้ออกไป อาจเอาออกไปทานหรือให้ใครก็ได้นะคะ แล้วครูจะเหลือส้มโอกี่ผลหรือกี่ลูกคะ เพราะฉะนั้นเราจะนับตัวที่อยู่นอกวงกลมนะคะ มีทั้งหมด 1 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ เดิมครูจอยมีส้มโออยู่ทั้งหมด 4 ผลนะคะ ครูจอยเอาออกไปที่ 2 ผล แล้วครูจอยเหลือส้มโออยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ 2 ผล เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นว่าเดิมครูจอยมีส้มโออยู่ 4 ผล เอาออกไป 2 ผลเหลือ 2 ผลนะคะ ลองดูอีกครั้งนึง ครูจอยมีองุ่นที่ 1 พวง 2 พวง 3 พวงใช่ไหม เดี๋ยวช่วยกันนับหน่อยนะคะ 1 1 2 3 แล้วครูจะออกไปกี่พวงคะ 1 พวง เพราะฉะนั้นครูจอยเหลือองุ่นกี่พวง 1 นะคะ แล้วก็ 2 นะคะ เดิมครูจอยมีองุ่นทั้งหมด 3 พวง เอาออกไปที่ 1 พวง ครูจอยจะเหลือ องุ่นทั้งหมด 2 พวงนะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเด็กๆจำการเอาออกได้ไหมนะคะ มีแก้วมังกรอยู่ทั้งหมดที่ เท่าไหร่เอ่ย 1 ช่วยกันนับด้วยนะ 2 3 4 แล้วก็ 5 มีแก้วมังกรทั้งหมด 5 ผล เอาออกไปที่ 2 ผล ครูจอยเหลือแก้วมังกรเท่าไหร่ช่วยกันนับหน่อยเร็ว 1 2 แล้วก็ 3 เดิมมีแก้วมังกรที่ 5 ผลนะคะ เอาออกไป 2 เหลืออยู่ที่ 3 นะคะ มาดูอีก มีลูกพลับกี่ลูกนะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ มีลูกพลับอยู่ทั้งหมดที่ 6 ลูกนะคะ เอาออกไปที่ 3 ลูกหรือ 3 ผลใช่ไหมคะ แล้วจะเหลือลูกพลับกี่ผล ช่วยกันนับหน่อยแล้ว 1 2 3 ใช่ไหมคะ เดิมครูจอยมีลูกพลับที่ 6 ผลหรือ 6 ลูกนะคะ แล้วยังไงนะ เอาออกไปที่ 3 ผลหรือ 3 ลูก ครูจอยจะเหลือลูกพลับอยู่ทั้งหมดที่ 3 ผล หรือว่า 3 ลูกใช่ไหมคะ ต่อไปมีอะไรให้มาดูนะ ลุ้นว่าจะเป็นอะไรดีนะอ๋อมีสับปะรดอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ช่วยครูจอยนับหน่อยเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 มีสับปะรดอยู่ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ เอาออกไปที่ 4 ลูก แล้วครูจอยเหลือสับปะรดทั้งหมดกี่ลูกคะ ช่วยครูจอยนับหน่อยนะ 1 2 3 ใช่ไหมคะ เดิมมีสับปะรดทั้งหมดที่เท่าไหร่เอ่ย 7 เอาออกไปที่ 4 เหลือ 3 ใช่ไหมคะ 7 เอาออก 4 เหลือ 3 เด็กๆจะเห็นว่าจำนวนของการลบนะคะ มันจะน้อยลงนะคะ จากเดิมมีที่ 7 เอาออกไป 4 เหลือ 3 นะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนมันจะลดลงนะคะ การลบคือการเอาออกทำให้ค่าเดิมที่เรามีลดลงนะคะ มีอะไรอีก แคนตาลูปน่าอร่อยจังเลย 1 2 3 4 มีแคนตาลูปอยู่ทั้งหมด 4 ผลนะคะ เอาออกไป 3 เหลือแคนตาลูปที่ 1 นะคะ เดิมนะคะครูจอยมีแคนตาลูปที่ 4 ผล เอาออกไป 3 เหลือ 1 นะคะ อย่าลืมนะ การลบคือการเอาออกทำให้ผลไม้หรือสิ่งของที่เรามีลดลงนะคะ แตงโมมีทั้งหมดที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 มีแตงโม 5 ลูกนะคะ เอาออกไปเท่าไหร่ดีนะ 3 ลูก เหลือแตงโมที่ 1 2 นะคะ เหลือแตงโม 2 ลูก เดิมคุณจะมีแตงโมเท่าไหร่คะ 5 ลูก เอาออกไปที่ 3 ลูก เหลือแตงโม 2 ลูกนะคะ ให้เด็กๆอย่าลืมนะ ฝึกทำกับสิ่งของที่อยู่รอบตัวเด็กๆได้นะคะ เด็กๆอาจจะหยิบกล่องดินสอลุกขึ้นมา มีดินสอทั้งดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง แล้วเด็กเอามาใช้กี่แท่ง เหลือดินสอสีในกล่องทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆสามารถนำมาเป็นสิ่งทดสอบในการนำออกจากเดิมแล้วของที่เหลืออยู่มันจะเหลือเท่าไหร่นะคะ มันมากขึ้นหรือน้อยลงนะคะ ในการลบนะคะ การลบนะคะทำให้สิ่งของที่เดิมเราเคยมีเยอะมันจะลดลงนะคะ เราเรียกว่าเป็นการลบนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ